สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Channel Amazing YingThai นะคะ วันนี้หมวยกับพี่อุ้ยมาพามาที่ร้าน Breeze Cafe and Bar นะคะ อยู่ที่แถวเมืองทองธานีนะคะ ร้านนี้ก็จะมีทั้งอาหารแล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ เดี๋ยวเราจะไปเข้าดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง คือร้านเนี้ยที่เราเลือกเพราะว่าติดกับทะเลสาบของเมืองทองนะคะ ก็มีที่จอดรถกว้างขวางที่ ที่สามารถหาที่จอดรถได้ ซุ้มก็จะเป็นสีม่วง เดี๋ยวเราตามมาดูกันค่ะ ตามหมวยมาค่ะทุกคน สวยงามไหมคะทุกคน จองไว้อะค่ะ ชื่ออุ้ยค่ะ จองไว้ชื่ออุ้ยค่ะ รู้สึกจะจองไว้ที่ติด ทำไมไปนั่งตรงนั้นพี่ เราไม่ได้จองที่ติดกับทะเลไว้หรอ
ติด
เอาแล้วทำไมนั่งเนี้ย นั่งเนี้ย เอ้า ตอนอันนี้ก็จะเป็นวิวทะเลสาบของเมืองทองนะคะ ที่เราจองโต๊ะไว้แถวเนี้ย แต่ว่าพนักงานอ่ะบอกว่าเดี๋ยวรอก่อนเนื่องจากว่า ฝนฟ้ามันครึ้มๆอะค่ะ อันนี้เหมือนมีเรือด้วยว่ะพี่อุ้ยมันไปไหนได้วะ
เออเขามีล่องเรือด้วย
หรอ
เออ
มีซุ้มปะเนี่ย มีซุ้มปะเนี่ย แต่วันนี้ฝนมันตก นะคะ ก็บรรยากาศดีมาก อันนี้ก็จะมีคล้ายๆแบบเรือที่ล่องแต่เราไม่ได้ไปนะคะ เราก็ขอจองเขาแล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ ที่นี่เขาก็แต่งร้านแบบธีมแบบเนี้ยสีม่วงๆก็จะเป็นจุดเด่นของร้านเหมือนกันนะคะ ร้านนี้ก็คือ Breeze Cafe and Bar นะคะ ค่ะ เดี๋ยวมารอดูอาหารค่ะ ค่ะทุกคนคะเนี่ยหมวยกับพิวก็สั่งกระเฉดกระเจี๊ยบ โซดา แล้วก็วันนี้มี guest มาสองคน แต่ว่า guest เราน่าจะยังไม่อยากเปิดตัวนะคะ ก็จะมีไส้กรอกแล้วก็ชีสทอด นะคะ guest เราเอาช็อกโกแลตมาให้เราด้วย เดี๋ยวรอดูอาหารอื่นนะคะ แต่ว่าจริงๆเราอะตั้งใจจะไปนั่งริมนั้น แต่ว่าฝนมาหนักมาก ผู้จัดการบอกว่าช่วยนั่งตรงนี้ก่อน เพราะว่าถ้าฝนตกหนักเขาจะเก็บอาหารไม่ทัน เขาขอเราสักครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้นั่ง
อาหารที่สั่งมามีอะไรมั่งคะ
ริมทะเลล่าง ก็มี
เนี่ยที่ที่ได้เราเนี่ย
ปลาปลาหมึกใช่ไหมพี่
ที่ได้เราเนี่ยค่ะ
อันนี้เหรอคะ เมื่อกี้บอกไปแล้วไงไส้กรอกกับชีสทอด
อ๋อ โอเค
แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีอ่าปลาหมึกที่สั่งนะคะ แล้วก็เนี่ยมีแอด
แล้วน้ำอะไรคะ
<laughs> อันนี้น้ำ อันนี้น้ำเก๊กฮวย
โอเค
แต่หมวยไม่ได้กินนะ เพราะหมวยกินอันนี้ เดี๋ยวรอดูอาหารถัดไปนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะ ค่ะทุกคนมาแล้วนะคะปลาหมึกย่างเดี๋ยวหมวยชิมพี่อุ้ยหยิบน้ำจิ้มให้หมวยหน่อยดิ ก็เดี๋ยวหมวยจะชิมแล้วนะเนี่ย น้ำจิ้ม ซีฟู้ด อืม ครับครับ อร่อยดีทุกคน กินไส้กรอก เมื่อกี้แอบกินชีสไปละ ไส้กรอก ทุกคนเนี่ยพี่อุ้ยกินเนี่ยน้ำเก๊กฮวย หมวยไม่ได้กินนะหมวยกินอันนี้ ขับรถแต่เราต้องไม่กินแอลกอฮอล์ มีคนใส่ร้าย ถ้ากินอันนี้น่าจะขับรถกลับบ้านลำบากนะ เดี๋ยวเหลือ ลาบเนอะ เอาค่ะ แล้วก็เหลือลาบลาบหมูทอดเนอะ แล้วก็มีทาโก้อีกเดี๋ยวรอเราสั่งมันทุกชาติเลยร้านนี้มีตั้งแต่แบบ ไทยญี่ปุ่นนะคะแล้วก็
อีสาน
อีสานแล้วก็แนวอเมริกัน เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไปนะคะทุกคน กินก่อนนะคะ
เป็น
ทุกทริปมาไม่เคยมีเสียงลำโพงอย่างนี้นะ
<laughs>
มีแบบ
ภาพลักษณ์กูก็เสียหมด <laughs>
มันเป็น
ค่ะ อันนี้เป็นทาโก้ร้อนมากเลย ก็เป็นทาโก้เนื้อค่ะ beef นะคะ แล้วก็เป็นลาบหมูทอดอย่างที่บอกเรากินอาหารหลากหลายมาก ขอชิมก่อนละกัน อืม อร่อยอ่ะ ถ้าคลุกเคล้าด้วยกันน่าจะโอเค เดี๋ยวอันนี้ลาบหมูทอดนะคะ
เห็นไหมผมบอกแล้ว ไอ้พยากรณ์อากาศเที่ยวไม่ค่อยได้อะ
อันนี้นะคะลาบหมูทอด
ผมมันลุ้นหลายทีนะเวลาขับไปต่างจังหวัดอะผมจะดูตั้งแต่แบบสมมติไปภาคใต้ใช่ไหมผมจะดู
อืมเส้น
อ่าสมุทรสาคร
อันนี้อร่อย อันนี้พอกินได้ค่ะแต่นี้อร่อยเลย
ชะอำแล้วก็เพชรบุรีประจวบ
ทาโก้
ดูตั้งแต่ช็อตไปแล้วก็ดูว่าเมฆมันจะมา
ปลาหมึกเมื่อกี้สั่งมาก็โอเคนะคะ
ประมาณกี่โมงแล้วก็กะเอาพอมันมาถึงปุ๊บก็หยุดก่อน
อันนี้หมวยว่ามันเหนียวไปนิดนึง แล้วก็เนี่ยมีคนเอาน้ำเก๊กฮวยมาให้หมวยด้วย
พอเคยพลาดเคยพลาด ไปดูประจวบปุ๊บตก
เดี๋ยวหมวยขอไปกินทาโก้ก่อนนะคะ
โล่งมาแล้วแบบเอ้ย เราคำนวณมาดีแล้วทำไมเราเปียกวะ
อย่าอย่าลืมนะคะทุกคนเรามาลุ้นกันว่าหมวยจะไปนั่งริม
มีเหมือนกันแต่ว่ามันจะมาแป๊บเดียวแล้วก็
ทะเลสาบไหมลุ้นกันค่ะ
ประจวบมันเขาเยอะ
พี่แล้วพี่ก็ถ่ายดีมากตอนที่แบบ
เอาหมวยแล้ว
เอาให้เห็นทะเลค่ะ เอ้ยเห็น พี่ไม่มีภาพลักษณ์อะไรแบบอันนี้ให้น้องบ้างเลยเหรอเอายัง
โอ้สวยไงแสงดีมากเลย
เอายังเอายัง ค่ะทุกคนในที่สุดนะคะ เราก็สามารถมานั่งโต๊ะริมนะคะ ที่ริมทะเลสาบนะคะ ก็บรรยากาศดีนะคะ ที่นี่อาหารโดยทั่วไปก็พอกินได้ก็ไม่ได้แบบว้าวๆมากอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าบรรยากาศดีแล้วก็ มีดนตรีสดด้วยนะคะ ที่ฟังอาหารก็มีความหลากหลาย ก็แล้วแต่ความชื่นชอบ เนี่ยหมวยเผลอไปสั่ง ค็อกเทล แล้วก็ไม่ได้ดู
เผลอเผลอ
<laughs> เออเออเผลอ
เออ
เผลอแบบจิ้มไปผิดอะไรอย่างนี้ มันจะมีไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่ ไม่ได้ดู เอ็ม แอล ว่ามันกี่เท่าไหร่ก็เลยสั่งไซส์ใหญ่ กินหมดนี้จะกลับบ้านได้ไหมเนี่ย อันนี้คือ Blue Hawaii ก็เป็นเหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรนะ เรียกเหมือนเหล้าปั่นปะไม่แน่ใจ
ใช่น้ำสีสีปั่น
น้ำสีสีเฉยๆใช่ไหมแบบเหมือนน้ำเก๊กฮวยผสมสีฟ้าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมพี่ได้
เออเออเออ
เดี๋ยวขอลองไปชิมก่อนนะคะทุกคน พี่อุ้ยถ่ายบรรยากาศร้านให้ไปทางโน้นดูดีกว่าค่ะ
อ๋อ
พี่อุ้ยหมวยจะกินหมดเหรอวะเนี่ยมันเยอะอ่ะ ค่ะทุกคนหลังจากที่หมวยกับพี่อุ้ยก็กินอาหารแล้วก็เครื่องดื่มเบาๆแล้วนะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นร้านชื่อ Breeze Cafe นะคะ ข้างหลังเนี่ยเป็นที่แข่งแข่งโกคาร์ทด้วยเห็นไหมทุกคนเพิ่งเห็นเหมือนกันบางคนก็จะมีเห็นคนมาเล่นกันนะคะ ที่นี่คือบรรยากาศดีมีดนตรีสดฟังเพลงเพราะนะคะ แล้วก็ริมแม่น้ำอากาศเย็นนะคะ อาหารโดยทั่วไปอ่ะหมวยคิดว่าก็พอกินได้ไม่ได้อร่อยมาก แต่ว่าถ้าทุกคนแบบอ่า สนใจบรรยากาศ ริมทะเลสาบก็มาที่ที่นี่นะคะ ที่เมืองทองธานีตรงนี้นะคะ ยังไงหมวยก็ฝากคอนเทนต์ดีๆอันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้หมวยด้วยนะคะ บ๊ายบาย